นี่ฮะ <laughs> เจอปลาหมอครับผม ไซส์ใหญ่เลยฮะ เนี่ย ฝนตกครับผม ปลาก็เลยขึ้นครับผม เนี่ย กระดึบกระดึบไปแล้วครับผม โดนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะน้าเปาครับ วันนี้ก็พาออกหมายตกปลาช่อนครับผม วันนี้ก็พามาหมายน้ำจั่นเช่นเคยครับผม มากับบรรยากาศฝนตกครับผมนี่ฮะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เลยครับผม แต่ตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผมนี่ฮะ สภาพไม้ข้างหลังครับผม ก็มาซ้ำไม้เดิมนั่นแหละครับผม ช่วงนี้ไม่มีหมายออกแล้วครับผม เวลาก็ไม่ค่อยมีฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม ตกปลาช่อนหลังฝนครับผม ไปลุยกันครับผม นี่ครับท่านผู้ชมฮะหมานแล้วครับผม ยังไม่ได้ลงไปถึงหมายนะครับผม นี่ครับผม นี่ฮะ <laughs> เจอปลาหมอครับผม ไซส์ใหญ่เลยฮะ เนี่ย ฝนตกครับผม ปลาก็เลยขึ้นครับผม เนี่ย กระดึบกระดึบไปแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บครับผม ไซส์ใหญ่เลยฮะตัวนี้ หมานครับหมานครับ เจออีกแล้วครับผม นี่ฮะ ปลาหมอครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ยังไม่ได้ไปตกปลาเลยครับผม ตัวที่สองครับผม โดนครับผม โดนดิป๊อก เต็มปากเลยครับ นี่ฮะ ตีกบยางอยู่ตั้งนานครับผม ไม่ยอมกัดครับผม นี่ฮะ เปลี่ยนมาเป็นเหยื่อไม้ครับผม เหยื่อบักแดบครับ ตีไปสองไม้มาครับผม โดนเลย เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม รอดแห้วนะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะแห้วซะละ โอเคครับนานาครับผม ต้องกลับบ้านแล้วฮะ ตกมาได้ชั่วโมงเดียวเองครับผม ดูครับ ข้างหลังครับผม มืดมาเลยฮะ ฟ้าก็ร้องด้วยครับผม ต้องได้รีบกลับฮะ วันนี้ก็มีผลงานแต้มหนึ่งครับผม เพิ่งได้ไปตัวเดียวเองครับ แล้วก็ได้ปลาหมอไปสองตัวครับผม โอ้ ฝนมาแล้ว ต้องได้รีบกลับครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ฮะ คลิปนี้ต้องลาแล้วครับผม ไปฮะ